เอาครับ ผมเปลี่ยนเจ้าเบสไปเป็นเป็นผู้รักษาประตูครับ ขึ้นมา แล้วจังหวะนี้ระวังด้วยครับด้านหลังเดี๋ยวบอลให้เจ้าโอ โอให้มามิดมิดคืนมา ให้เบียร์ โยกมาลูกนี้ถึงครับเจ้าโอขึ้นมาแล้วจังได้ครับ หมายเลขเก้า ให้มาเอ้าสั้นนิดนึงครับ เจ้าโลโลทำชิ่งแล้วจังหวะนี้ยังดักไว้ได้ครับ ให้มาตรงกลางมิดมิดม้วน ออกมาทางขวาหมายเลขเก้า ดึงอยู่ให้มามิด มิดให้มาโอโอพิก โอดึงดึง ดึงอยู่ คืนมาที่บอลบอลตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้โด่งข้ามคานออกไป มาที่เจ้าลี่เอ่อเจ้าเบียร์ โยกมาลูกนี้เบียร์เตะโด่งโด่งบอลยังไม่ไปไหนครับตรงกลางเป็นของมิดเอามิดใจสั้นกันไปแล้ว ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหเจ้าเหลี่ยมครับ โอ้โหยิงให้ทีมหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับ เจ้าโอยิงหนักๆลูกนี้ ให้มาทางขวาหมายเลขเก้า ออกไปทางซ้ายบอล บอลมองเพื่อนอยู่ยังไม่ให้ให้มามิด มิด มิดโยกมาโอ้ลูกนี้โด่งเกินไปครับโดดไม่ถึง คู่ต่อไปก็เตรียมตัวเลยครับพลังเพื่อนเอฟซีครับพบกับเฮียหมิง คู่สุดท้ายครับ โยกโด่งโด่งมาป่งสกัดที่ออกมาได้ครับเจ้าเบียร์ ทุ่มมา ทุ่มมาแล้วสามบอลกันยังได้ครับเฮียกับชัย ไหลมาหมายเลขห้ายิงลูกนี้ติดบล็อกแล้วผู้จับบอลลงไม่อยู่ครับเจ้ามิตร เดี๋ยวล็อกมาเจ้านี้โดนเจ้าโอรวบครับล้มลงไปเจ้าเบียร์ ยิงยัดมาลูกนี้ก็ออกไป ทุ่มมา จับบอลไม่ดีครับ บอลนี้เจ้าเบียร์เบียร์ยัดมา จะพลิกมาจังหวะนี้ระวังด้วยครับมิดมิดได้อยู่มิดหักไปให้บอลบอลเข้าซ้ายเปิดยัดยัดมาผ่านหน้าปากตูบอลออกหลังผู้สินว่าไงได้เป็นลูกตั้งเตะครับของเฮียกอบชัย เจ้าต่ำต่ำเอาเกือบเสียบอลเอาเสียบอลให้ต่าง บอลที่เจ้าบอล ให้มามิดตรงกลางมิดเหยียบบอลแล้วจะล็อกไม่ผ่านต่ำต่ำให้มาโลโลโลม้วนอยู่บอลอยู่ที่เหลี่ยมเหลี่ยมมาแล้วโอเหลี่ยมไปแล้วเหลี่ยมไวจริงๆให้มาตั้มตั้มทันไหมจังหวะนี้ไม่ทันครับเจ้าตั้มบอลออกไปก่อนครับได้ทุ่มครับสตางค์แตงโม แล้ว บอลอยู่ที่มิด มิดสัมพันธ์มิดไมตรี มิดไหนไม่รู้ บอลให้มามิดที มิด ไหลมาสวยครับ มิด ออกมาทางขวา ลองยิงลูกนี้จับไปดีเพียวแต่ยังแก้ไขได้โลโลไปแล้วโลโลแล้วจังหวะนี้โดนเตะครับล้มลงไปแล้ว โอ้แล้วรับใบเหลืองไหมครับเจ้าบอลครับโหอันตราย
โยโยโยอับดุลเฮ้ยซ้ายรู้ขวารู้เรื่องชาวบ้านรู้เรื่องตัวเองปัญหามันมีทุกคนจะรวยหรือจนมันก็มีปัญหา อยู่บ้านก็ธรรมดาอุ้มเทพตุ๊กตา
<laughs> โลให้มาจับบอลไม่ดีเท่าไหร่ครับเอาแล้วแกะสวนแล้วมิดมาแล้วมิดมิดล็อกเข้าขวามิดยิงบอลบอลลูกนี้ไปตรงกรอบครับโมราซองไปครับ โลดึงมาได้สวยครับโลให้มาเหลี่ยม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 มาไหลมาที่โลโลบอลออกไปก่อนครับ ยังทำนะครับจังหวะนี้ เฮียกอบชัยมาแล้วไหลไปเจ้าโลล็อกเข้า แล้วย้อนกลับมาแล้วจังหวะนี้ได้ยิง ลงไม่เข้าครับเจ้าเพชรเซฟ แต่ไหนที่เจ้าเบียร์เบียร์ตั้งป้อมแล้วเบียร์ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ
ถ้าเมื่อกี้เขาไม่ยิงว่าจุดโทษนะ
เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว
เริ่มเมื่อยแล้ว
ต่อยังสี่หนึ่งครับผ่านไปประมาณเก้านาที แล้ว เกือบครับเฮียลงไปใหม่ ได้ครับโอ้ม้วนอยู่โอ้ คืนมา แล้วต้องแก้ไข แก้ไขได้ดีครับบอลที่ เปิดมาตรงนี้ดักไว้ได้เพียงกับชัยนี่เจ้าเหลี่ยมเหลี่ยม อ้าวโดนเจ้ามิดแย่งมาได้มิดมิดมองอยู่ไม่มีใครให้มิดออกมาทางขวาระวังด้วยครับแล้วต่ำสกัดมาได้บอลที่เฮียกับชัยเฮียกับชัยเอาเสียบอลให้มิดมิด มิดออกไปทางซ้ายซ้าย ให้มามิดอีกครั้ง นี่จะมาทางขวาทางขวาเติมมาแล้วครับเบียร์เบียร์เบียร์มองอยู่ไหลมาให้มิดมิดจับบอลไม่ดีแต่ยังได้มิด มิดยิงด้วยซ้ายลูกนี้เอาโอ้โห ยิงได้ดีครับตรงนี้แต่ว่าผู้รักษาประตูยังเซฟไว้ได้ ไปแล้วเจ้าเหลี่ยม แล้วฟาวครับตรงนี้ระวังกันด้วยครับจังหวะเข้าบอล ทางได้ครับสตางค์ เบียร์ให้เปลี่ยนหน้าไปทางซ้าย โยกมาแล้วจังหวะนี้ สกัดออกมาได้ครับ เจ้าเหลี่ยมนี่ใส่ชุดนี้เหมือนเด็กเลยครับ เอ้ยเจ้าเบียร์ไอ้เจ้าเบียร์ครับใส่เสื้อตัวนี้ ดูเด็กไปเลยอ่ะ แล้วโอยิงลูกนี้ก็ติดบล็อกเจ้าเบียร์ เอาแล้วเฮียกอบใจให้มาเจ้าตั้มควบไปแล้วเจ้าตั้มได้เจ้าตั้มลองยิงข้ามคานชนคานแล้วนี้บอลออกข้าง ให้มาตรงกลาง ไหลมาร้อนหลังเลยอยู่ยังจิ้มนี้มาได้จอสุดท้าย ยิงลูกนี้โอ้โหยังเซฟไว้ได้ครับ แล้วเฮียลูกนี้สไลด์สุดขาบอลไม่ตรงกรอบ ขอเป็นตัวสตังค์ เปิดมาได้สวยครับเบียร์ เบียร์ไปแล้วเบียร์ให้มาโอโอจับพลิกไม่ได้ ไหลมา ยิงด้วยซ้ายนี่เซฟไว้ได้ครับด้วยขา โอ้โหไหลมาเปิดยัดมาลูกนี้ไม่ถึงยังด่าอะไรจะต่ำต่ำให้มา ไปหน้าเคลียร์ออกมาเลยจังหวะนี้ ตัดมาได้ครับเฮียกอบชัย ให้มาตรงล่าง แล้วตั้งป้อมยังไม่ยิง ให้มาเบียร์เอา ระวังด้วยครับลบมาได้สวยเบียร์คืนมาโอ้โอ้ตั้งป้อมแล้วยิงเปลี่ยนเปลี่ยนทางลูกนี้บอลออกหลังครับ ขอเปลี่ยนตัวครับ เจ้าต้นครับจะลงอีกครั้งหนึ่ง เปลี่ยนใครครับเปลี่ยนเจ้าเบียร์ครับเบียร์ออกมา โอ้ยิงบอลตกพื้นลูกนี้ โปเปิดยัดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านลูกนี้ยังได้ทุ่มครับสตางค์ แล้วมาแล้วเฮียกอบชัยหนึ่ง ไปเอาแล้วจังหวะนี้โดน สกัดล้มลงไปครับระวังด้วยครับ
เปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนตัว เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย หมอหน่อยหมอหน่อย
เดี๋ยวจะเบียร์เบียร์ลงไปอีกครั้ง ถึงจะเหลี่ยมเลยครับ เปิดลูกนี้ไม่ผ่าน สี่นาทีสุดท้าย
เปลี่ยนทุ่มแล้วนะไม่เปลี่ยนแล้วนะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนะ
โอ้แล้วฟาวครับตอนนี้ เจ้าโอครับรับใบเหลืองไปครับ เหลืองที่สองของสตางค์แตงโมแล้ว
มันจะไม่โดนได้ไงวะเต็มเต็มเลย บอลนักเลงนี่หว่า
เอาแล้วไปเล่นยากหรือเปล่าผู้สาตูเอาจ่ายไม่ดีเจ้านี้ ไหลมาเจ้าโอเจ้า ได้ทุ่มครับ สตางค์ดูมาพิสิทธิ์ลงไปแล้วพิสิทธิ์ถึงอยู่พิสิทธิ์ใช้ บังโอ้โหหนาเงี้ยพิสิทธิ์หาช่องยิงได้ลูกนี้ติดบล็อกเจ้าตามออกไป โอโอหาช่องอยู่ไหลขึ้นมาเบียร์เบียร์ล็อกไม่ทันแล้วเจ้านี้จะได้สวนไหมไม่ได้สวนครับ ยังได้ครับสตางค์ให้มาโอ โอโอตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ผู้รักษาประตูปัดออกมาเอาแล้วมองไม่ดีเอาทางเจ้าเหลี่ยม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 ล็อกได้จังหวะนี้โดนเบรกโดยพิสิทธิ์ครับตัวนี้ โอ้พิสิทธิ์นี่ลงมาช่วยเกมรับเลยครับ เจ้าต้นลองยิงลูกนี้ติดกำแพงบอล ไม่ออกเลยโอโมงมาเจ้าเบียร์เอาเก็บบอลไม่ดีแต่เจ้าเบียร์ไปได้เอาแล้วเสียบอลเจ้าเบียร์เบียร์ยกแล้ว เอาแล้วโอ้ใช้มือรับลูกนี้แล้วผู้ตัดสินว่าไงครับ รับไปแดงไปเลยครับโอ้โหนอกขอบเขตโทษแล้วไปใช้มือครับ นอกกรอบครับลูกนี้นอกกรอบอย่างเห็นได้ชัดครับลูกนี้ นอกกรอบครับนอกกรอบ ผู้รักษาประตูออกมานอกกรอบครับเห็นได้ชัดครับตรงนี้ โอ้แล้วรับไปแดงไหมครับผู้รักษาประตูคน จะเป็นเจ้าต้นครับเอาละครับมาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ครับของสตาร์แตงโมครับถ้าได้แล้ว ได้ประตูตีตื้นขึ้นมาเป็นสองประตูต่อสี่นี่อยู่ยากแล้วเพียงกับชัยครับมีผู้เล่นน้อยกว่าหนึ่งคนครับ ตัวยิงก็มีเจ้าโอครับยิงหนัก เจ้าเบียร์เป็นแรง เจ้าโอ ยิงลูกนี้โอยังเซฟครับเจ้าเบียร์ แต่ตัวผู้เล่นน้อยกว่าครับสตางค์อ่าเฮียกอบชัยครับ เปิดมาพี่สิทธิ์จับแล้วยิงท้ายข้ามคาน บอลยังไงครับ ไม่ฉลาบครับได้ลูกตั้งเตะของเฮียกอบชัย เปลี่ยนตั้งเตะครับ ออกไปครับลูกนี้ ผู้ต่อไปเต็มตัวให้พร้อมครับใช้เวลาว่าไงครับ โอ้ออกมาทางขวาทางขวาไปแล้วเจ้าเบียร์เบียร์ควบไปแล้วเบียร์เบียร์ดึงอยู่เบียร์สีประกอบไม่ใช่เบียร์สตาร์ตาโมไหลมาเจ้าโอตั้งป้อมยิงโอ้ยไม่ตรงกรอบครับลูกนี้ เวลาสองนาทีครับ เจ้าต้นต้นทุ่มมาลูกนี้ดักไว้ได้เอาแล้วเป็นบอลของ ยิงข้ามคาน ออกไปทางขวา เบียร์ เบียร์มาแล้วเบียร์เบียร์ให้มาตรงกลางเอ้ายังทันอยู่ครับหมายสาม ให้มาทางขวาเจ้าเบียร์ ตรงกลาง ให้มาโอโอปีกแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบ เหลี่ยมได้อยู่เหลี่ยมเหลี่ยมจะล็อกไม่ผ่านเอามาแล้วพี่สิทธิ์มาแล้วพี่สิทธิ์ล็อกจังหวะนี้โอ้แล้วได้ฟาวล์ครับลูกนี้จังหวะแรกนี่พี่สิทธิ์นี่โดนเตะครับ ลองยิงลูกนี้ก็สกัดที่ออกไป กลุ่มมาจังหวะนี้พี่สิทธิ์ขึ้นมาโอ้ยิงบอลบอลลูกนี้ไม่ตรงกรอบ มีแต่ทีมผมมายิงดีจัง อะไรของคุณเนี่ยคุณโอ ไปแล้วพี่สิทธิ์พี่สิทธิ์บอกโอไม่ยิงกูยิงเองแม่งเลย <laughs> พี่สิทธิ์ฟังอยู่โอ้โหเนี่ยครับฟังบอลดีจริงโอ้โหลูกนี้ โดนจิ้มนี้ออกไป ขึ้นมาให้เบียร์ เบียร์เบียร์ขึ้นมาให้โอโอ ให้มาตรงกลางแล้วพลิกพลิกแล้วเข้าซ้ายให้มาเบียร์เบียร์เอียงแล้วเอียงแล้วเอียงอีกขึ้นมาลูกนี้ไม่ผ่านจังหวะนี้เฮียกอบชัยดักได้แล้วหมดรายการแข่งขันเลยครับขอเชิญนักเตะทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับจับไม้จับมือ